สวัสดีครับวันนี้คลิปนี้นะฮะจะเป็นการทำปุ๋ยหมักนะฮะการสังเคราะห์แสงของชั้นป .2 นะฮะเป็นสินค้า OTOP นะครับฉะนั้นวันนี้เราติดตามชมนะครับว่าสินค้า OTOP ของเรานะครับทำยังไงบ้างวิธีการขั้นตอนทำการสังเคราะห์แสงง่ายมากนะครับง่ายยังไงนะครับคือทำอย่างไรมีขั้นตอนอย่างไรนะครับอุปกรณ์นะครับก็ประหยัดนะครับฉะนั้นวันนี้เด็กป .2 เรา13 คนนะฮะก็จะร่วมกันทำนะครับฉะนั้นโปรดติดตามชมด้วยนะครับสวัสดีครับวันนี้เรามาทำอะไรครับ เราทำอะไรครับปุ๋ยอะไรเอ่ยปุ๋ยอะไร ปุ๋ยหมักนะครับสังเคราะห์แสงนะครับอุปกรณ์มีวันนี้ EP นี้ครับเรามาทำอะไรครับปุ๋ยอะไรปุ๋ยหมักสังเคราะห์แสงแล้วก็ชีวภาพฉะนั้นนะครับเด็กป .2 มีสินค้า OTOP นะครับ สินค้า OTOP เรานะครับมีหลายอย่างนะครับหนึ่งเตรียมขวดน้ำขวดน้ำช่วยหน่อยขวดน้ำหนึ่งขวดน้ำเลยใช่ไหมครับที่จะทำเกี่ยวกับ ปุ๋ยหมักสังเคราะห์แสงฉะนั้นการทำปุ๋ยหมักชีวสังเคราะห์แสงนะครับจะต้องไปทำที่ไหนเอ่ยทำที่นี่มีแสงอะไรครับแสงแดด นะครับแสงแดดนะครับอุปกรณ์มีอะไรบ้างหนึ่ง น้ำปลานะครับน้ำปลานะครับสองผงชูรสนะครับ สามครับกะปิ และ ที่สำคัญที่สุดคือโปรตีนจะต้องมีนะครับ มีไข่ไก่ไข่ไก่นะครับฉะนั้นวันนี้ เราจะมีขั้นตอนหลายอย่างนะครับที่จะทำวันนี้นะครับฉะนั้นเด็กป .2 เราจะมีสินค้า OTOP นะฮะจะทำเกี่ยวกับปุ๋ยหมักชีวภาพของป .2 เลยนะครับวันนี้เราไปติดตามชมครับน้ำ จะไปเอาที่ไหนครับเอาตาม สวัสดีครับวันนี้ก่อนอื่นนะครับก็จะมีนะครับพวกเรานะครับ มีสมาชิกหมดกี่คนครับ13 คนนะครับวันนี้เราก็จะมาทำเกี่ยวกับ นะครับเกี่ยวกับ การทำน้ำหมัก สังเคราะห์แสงนะครับโดยการตากแดดนะครับน้ำนะฮะเราใช้ก็น้ำ ที่สระน้ำนะครับฉะนั้นวันนี้สมาชิกเรานะครับก็มานั่งนะพร้อมนะฮะวันนี้สถานที่พร้อมอุปกรณ์คนอื่นนะฮะนี่ครับผงชูรส นะครับผงชูรสนะครับ สองครับน้ำนะครับน้ำปลานะครับสามครับนี่ครับตัวพระเอกใหญ่สุดกะปินะฮะและที่สำคัญที่สุดไข่ไก่ครับ3 ฟอง เราก็จะเริ่ม ขั้นตอนการทำนะครับ ฉะนั้นวันนี้ นะครับสมาชิกเรานะฮะก็พร้อมแล้วนะครับที่จะทำนะครับฉะนั้น นักเรียนทุกคนนะครับ พร้อมไหมพร้อมตอบ พร้อมเยี่ยมเลยครับเยี่ยมด้วยนะครับฉะนั้นเริ่มนะฮะจะมีการกระบวนการหลายอย่างนะครับ ลองทำดูนะครับ ครับผมตอนนี้ก็ครับอุปกรณ์เรานะครับก็เตรียมน้ำอะไรเอ่ย น้ำบ่อน้ำนะฮะนี่คือจะทำให้เร็วปฏิกิริยาเร็วขึ้นถ้าเราใช้น้ำประปาหรือน้ำบาดาลจะต้องทิ้งแดดนะฮะทิ้งไว้นะฮะแสงแดดนะฮะจะต้องทิ้งไว้กี่วันครับ15 วันแต่ทีนี้นะฮะ ก็ใช้ประมาณแค่ นะครับแช่น้ำไปแล้วเนาะก็ประมาณแค่2 วัน แล้วก็นำมาใช้นะครับฉะนั้นเรามาดูส่วนผสมนะฮะก่อนอื่น นะครับเราก็จะทำนะครับก็มีอะไรบ้าง ก่อนอื่นนะฮะ
ไอ้ที่คน
ไข่นะดูนะ ตีไข่นะครับ3 ฟองนะฮะ ลองนี้ลองทำนี่ครับ
คุณแม่
ลอง อื่นตีไข่ครับ
คนบ้านฟัง
นั่งลงนั่งลงนั่งลงล้อมโอเคดูไว้ครับ
ไอ้
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ใส่น้ำปลากับตีไข่
อย่าเพิ่ง
ไม่
นะครับ
มากกว่า
นี่ก็จะวุ่นวายนิดนึงลอง เร็ว เร็วเร็ว ต่อไปครับเร็ว ครับต่อไข่เลยครับ
นี่
ปอกไข่ลงไปดับแรกนะครับ
อย่าเพิ่งมา
แล้วใครจะตีครับ
หนู
โอเคออกไปอ้าวใส่ถุงครับ เปลือกไข่นะครับเราไม่ใช้เปลือกไข่นะ ใช้ไข่อ้าวตี อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เปลือกต่อมาครับนี่คือผงชูรส
เอา
หรือผงนัว นะครับ
แม่ก็ครับเป็นเหมือนรูปคนเลยครับ
ครับผม รูปคนไหม
รูปคนเลย
ก่อนอื่นนะแกะไม่ได้เราต้องใช้ปากกัด
คนละโซนก็ได้
ได้เลยครับ มานี่ก่อนอื่นนะฮะใช้3 ช้อนนะฮะ ดูนะฮะ อันนี้นะฮะกลับไปทอดนะ1นับเลยนะ
2
2
3
โอ้โหเยอะมากนะฮะเอาเก็บไว้ ใส่ถุงใส่ถุง ยังครับยังต่อมาครับน้ำปลาครับน้ำปลาโอ้ไปต่ำ น้ำปลาครับ นี่คือน้ำปลานะครับ น้ำปลาครับก็ใส่เข้าไปครับ
1 ช้อนใช่ไหม
1 ช้อนฮะ เอากะปิครับมานี่ กะปิมาฮะนี่คือกะปินะหัวใจสำคัญนะครับ กะปิ เดี๋ยวคุณจะตักเองนะครับ จะตักเองทำเองนะฮะ
สดกินเลยมันแซ่บ
คุณแม่เราตอนนั้นหนูตี
ดูนะครับ
กวาง
ว่าเล่นให้เพื่อนตี
ว่าเล่นกอติมสดกินเลย
ให้ติมตีด้วย
โอ้โหกลิ่นหอมหวนมากนะฮะใช้ประมาณ นะครับหนึ่งนับด้วยนะ
หนึ่ง
สอง
สอ
เอาแค่นี้พอนะครับ
ง
หมดเลย
เพื่อจะให้มันแดงเยอะครับต้องใส่กะปิอีกนะฮะ3นะครับเสร็จแล้วคนครับ คน
เหม็นแต่ว่ามันกินได้เ
นะครับ เห็นไหม สังเกตให้ดู
กินครึ่ง
นะ
กินแรงกินแรงเป็นตะกิน
คนนะครับถ้าอยากให้ละเอียดมากนะครับก็เราต้องใส่นะครับ
เป็นตะกินตะหน้าตะ กิน
ต้องใส่เครื่องอะไรเอ่ยเครื่องปั่น
กินมันเป็นตะกินแต่ว่าหน้าตา
นะครับฉะนั้นก็ ช่วยกันทำครับ
อีหลีโคตรหน้าตา
คน ช่วยกันทำครับ นะครับ
ตายแล้ว
ดูนะครับ หลังจากน้ำนะครับ ตีเสร็จแล้วนะครับก็เป็นลักษณะนี้นะฮะ เราจะได้สีเอ่ยสีน้ำอะไร นี่ฮะสีน้ำตาลนะครับดูนะครับนี่หลังจากนั้นนะครับเราก็จะเริ่ม ผสมนะฮะ เราก็จะเริ่มเท สารจุลินทรีย์นี้ลงไปในขวดอ้าวขวดอ้าวจับมาเร็วขวดมาเร็ว นะครับ อย่าไปชนอย่าไปชน มาจับมาจับมานั่งลงนั่งลง นั่งลงครับ เสร็จแล้วนะครับนี่ นะฮะเห็นไหมฮะ เสร็จแล้วครับ เราก็จะเริ่ม เทนะฮะเอาวางลง เทนะ ดู ลักษณะนะครับ ลงไปนี้ฮะ เอาไปอีกนะฮะ
กันใหญ่แล้วหรอ เยอะมันจะเป็นสีน้ำตาล
ปิดปุ๊บ นะครับ เขย่าครับ เขย่าเลยอ้าวเขย่านะครับเอาถือไปก่อน
ผม แล้วให้อายนะ
เหม็นมากนะฮะ ฝา เขย่า เขย่าให้เข้ากันเร็วนี่เขย่าให้เข้ากันเอาไปเลยเอาไปตากแดดไว้
เอาไปล้างมันนะคะ
โอเค
มีแต่ของนั้น แต่เพียงตาม
นะครับมา ฝาปิด ฝาปิดปิดดู ไปตรงนู้นเลย
แม็ก
เขย่าให้เข้ากัน
เอาหน้า ตลอดเลย
อ้าวปิดฝา ปิดฝาเขย่าให้เข้ากัน
ไม่ยังอ๋อ
ต้องไปไหน
ครับ
กะปิใกล้
อ้าวปิดฝาครับ
ผมแม่หนูด้วยนะลมยัง
อ้าว ปิดให้แน่นนะครับปิดให้แน่น ครับปิดให้แน่นนะ
มาแม่ตัวนาง
อ้าวปิดฝา
นูล่ะ
ปิดเองดิ
ห้องนูไปสูง
เขย่าครับเขย่าให้เข้ากันเลยให้เข้ากันเลย
วีวีวี สูตรนิ้วกลางใส่ดูไม่อย่าง
อ่ะ
มันบ่ได้เห็นบอกวี
ครับ อันนี้คอหัก
วัดซีก็ได้ แมทนั่นแมท
ปิดฝาเลย
กลางที่นี่ดูสู่มักนี่
เอาปิดฝา เทน้ำออกอีกนิดนึง
แม่ถูก
ปิดฝาครับ แป๊บนึง
<laughs>
นี่อ่ะ เดี๋ยวดู เดี๋ยวเข้ากัน นะครับ นี่ก็จะเสร็จแล้วครับอ้าวเขย่า เขย่าเสร็จแล้วสีครับเปลี่ยนแปลงไหมครับ มาดูนะฮะสีนะครับสมมติปกติสีขาวใช่ไหมครับสีขาวขุ่นนะฮะหลังจากผสมเสร็จแล้วนะฮะ เราก็จะทิ้ง ไว้นะฮะตรงไหน เอาไว้แดดนะครับประมาณสัก2 อาทิตย์ นะครับ2 อาทิตย์นะครับฉะนั้น เราก็ต้อง วางเลยไปวางครับ เลยตาม นะครับไปวางเลยครับ ไปวางครับ เอาวางลงครับ เอาวางเป็นเรียบร้อยครับเร็วๆ ไหน
ใกล้ๆกันก็ได้เหรอวะ
เอาวางเลยครับตากแดดไปครับตากแดดไปเลย อย่าเข้าไปร่มนะครับดูสีนะครับ เอาไปล้างมือครับผม ล้างอย่างนั้นนะครับแล้วก็
มันเหม็น
นะครับ เดี๋ยวอีกสักพัก
เฮ้ย
นะครับเดี๋ยวอีกสักพักครับเดี๋ยวก็จะมาดูผลงานนะครับอีกอาทิตย์หน้านะครับสัปดาห์หน้าฉะนั้นเราก็ต้องดูนี่ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ